ช่วงเวลา เกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับนะวันนี้ผมจะมาแว็บหนึ่งนะในช่วงแรกแล้วกันนะครับ นะ ถ้าบอกว่ามาช่วงแรกเนี่ยต้องมีช่วงที่2ต่อนะครับ นะ ช่วงที่2ก็จะประมาณ2 ทุ่มกว่าถึง3 ทุ่มนะครับโดยประมาณนี้นะครับที่จะเริ่มไลฟ์สดนะครับ คือผมมาช่วงนี้ พอดีผมไปเจอ หลายๆช่อง YouTube ไม่ใช่หลายๆดิ ไปเจอช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่งนะครับเวลาผมติดตามในเรื่องสินเชื่อนะครับเวลาผมติดตามนะครับ มันก็จะโผล่มาให้ผมเห็นอัตโนมัตินะครับนะของ YouTube นะครับ จะโผล่มาให้ผมเห็นเลย นะพวกเนี้ย ในเรื่องของสินเชื่อช่องอื่นก็ตามนะครับในเรื่องของการโฆษณาก็ตามนะครับ คือทุกคนเนี่ยที่ สนใจหรือข้องเกี่ยวนะครับติดตามเกี่ยวกับสินเชื่ออะไรพวกนี้ นะครับเราก็จะเห็นในสื่อโซเชียลตามมาอยู่แล้วนะ จะเห็นทุกๆช่องเลยนะครับ ตัวผมเองก็เห็นนะครับในเมื่อผมมาพูดเกี่ยวกับการเตือนภัยสินเชื่อมิจฉาชีพเนี่ย ผมก็จะเห็นสินเชื่ออื่นๆนะครับในหลายๆช่องนะครับไปเจออยู่ช่องหนึ่งนะ รู้สึกว่าไม่ดี นะครับผมคิดว่า คิดได้ยังไง นะครับ มีการนำเสนอแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ให้กู้อ่ะสามารถช่วยคุณได้อ่ะ สินเชื่อ ตัวเนี้ยสามารถช่วยคุณได้จริงมันช่วยคุณได้จริง นะครับในช่วงแรก นะครับ ให้กู้ 1,500 2,000 อะไรมั่งนะครับ แต่คุณต้องโดนเนี่ย 3,000 กว่าเกือบ 4,000 เห็นไหมครับ นะไม่รู้คิดได้ยังไงไปนำเสนอมามั่วซั่ว นะครับ คือต้องการอะไรต้องการแบบ ยอดไลค์ยอดวิวหรือยังไงหรือยังไง คือไม่ได้ไต่ตองมาหรือยังไงนะครับ คือของพวกเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเขา ได้เจอกับตัวหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคุณได้ไปติดตามในเพจในอะไรต่างๆหรือเปล่าว่าไอ้สินเชื่อตัวเนี้ย เขาได้พูดได้อธิบายได้แบบ ได้แจ้งเรื่องมาอยู่แล้วทั้งในพันทิปอย่างเงี้ยบานตะไทยแต่สินเชื่อตัวเนี้ยหลายๆตัวเนี่ย มันเป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็ยังไปนำเสนอนะ หลอนเลยนะครับถ้าเป็นผมหลอนนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงเชื่อ นะครับแล้วเข้าไปกดกู้กันอย่างเงี้ย แล้วมาโดนตามโดนอะไรอย่างเงี้ย นะครับโดนตามภายใน 6-7 วันน่ะ โดนตามแบบ <laughs> สะเทือนใจตาม นะครับสะเทือนใจตาม นะ เหนื่อยแทนอะ เวลาที่เราจะลงในสื่อโซเชียลอะหรือการโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ย ผมไม่รู้เขาวิเคราะห์หรืออะไรหรือเปล่าอะนะครับหรือต้องการอะไรอะนะครับ ไอ้พวกเราก็ช่วยกันแทบตายนะครับช่วยกันแทบตายที่ระวังนะครับแต่มีอีกบางส่วนเนี่ย โผล่มาแบบเนี้ย นะครับโผล่มาแบบเนี้ยคือนำเสนอ ช่วยเหลือได้อันนี้ช่วยเหลือได้นะโอ้โหแป๊บเดียวได้เงินกูรู้แป๊บเดียวได้เงิน จริงๆเขาน่าจะรู้นะรู้อยู่แก่ใจแล้วมันเป็นมิจฉาชีพอ่ะก็ยังเสือกไปนำเสนอนะครับ นะ ไม่งั้นคนทั่วประเทศ โอ้โหจริงๆนี่ต้อง ป้องกันกันได้หมดแล้วอะนะครับยังมีโผล่มาอีกเนี่ยคนที่ไม่รู้เขาก็ไปเอาตามเนี่ยทีเนี้ย นะครับ ก็ไปเอาตาม แล้วให้ทำไงไอเรายิ่งช่วยเหลือป้องกันกันไอทางนู้นก็ยิ่งเพิ่มมากู้กันเพิ่มเข้ามาอีกอ้าวมีปัญหาเพิ่มเข้ามาอีกอ้าว ไอเราพยายามที่จะให้ลดลง แต่มีอีกฝั่งให้เพิ่มขึ้นบ้าเปล่า โอ้โหงงนะครับท้อตามจริงๆ ปวดหัว สวัสดีครับคุณยุทธขอบคุณที่ช่วยเหลือผมก็ไม่อยากให้แบบเป็นหนี้เป็นสินอะไรกันมากนักหรอกนะครับ แค่โรคภัยไข้เจ็บก็จะตายอยู่แล้วจริงๆ โอ้โหแล้วมาเจอช่องแบบเนี้ย โอ้โห น่าเบื่อมากนะครับ ทำงานมาพอมาดูช่อง YouTube โอ้ยอะไรวะเนี่ย มีแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ไอ้กูก็อุตส่าห์แบบ อย่าเข้าไปยุ่งนะไอ้ทางนั้นแบบ สามารถกู้ได้โอ้ยเวรนะ โอ้ตายแต่ละคนนะครับ คุณหากินแบบลูกอีสานใต้อ๋อเข้ามาไลฟ์สดพอดีครับโอ้ดีใจมากครับโอ้ขอบคุณมากครับ คือผมโผล่มานี่คือช่วงแวบหนึ่งนะครับสัก20นาทีก็เดี๋ยวเราเจอกันต่อนะครับคือ ถ้าให้ผมพูดเนี่ย20นาทีคงไม่พอหรอกครับไอประเด็นเนี้ยคือ มันหงุดหงิดนะครับไอเราพยายามช่วยกันเนี่ยชิบหายทางนั้นแม่งเอาอีกแล้ว แปลกคิดได้ยังไง ไอคนที่โดนกันแบบเขาก็รู้กันอยู่แล้วเนี่ย แล้วที่ถ้ายิ่งไปเจอแบบช่องที่ผมแบบโอ้โหโผล่มาเห็นเนี่ย <laughs> นะครับ แหม จริงๆ ขี้เกียจคอมเมนต์อ่ะจริงๆผมอะ พี่คะหนูเพิ่งโดน เนี่ยโดนตามโทรไปขู่หนูเนี่ยโอนต้นมาให้แล้วนะเพราะเงินเข้าหนูไม่รู้กี่ตัวอ๋อเงินเข้าไม่รู้ตัวนะครับ เนี่ยมันโดนเหมือนทุกคนเนี่ยแหละ นะครับนะคุณนิตยานะโดนเหมือนทุกคนเลย นะครับ การป้องกันนะมันมีหลายอย่างแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยเราโผล่เข้าไปยุ่งกับมันน่ะถูกไหมเราต้องให้กำลังใจกันนะครับไม่ใช่ผลักไสไล่ส่งกันตะบี้ตะบันมันไม่ใช่ นะครับอยากให้รอดไปด้วยกัน นะครับพยายามที่จะลงสื่อ ทุกวัน ผมพยายามจะลงคลิปให้ทุกวันนะแต่ว่า มันก็ทำไม่ได้นะครับ มันทำไม่ได้ นะมันเกินตัวนะครับช่วงจังหวะเวลาแล้วก็หน้าที่การงานนะครับ คือพยายามเราทำให้เต็มที่ที่สุดก็โอเคแล้วนะครับเราทำด้วยใจอย่างเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันด้วยใจผมก็ดีใจแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ย คุยปรึกษากันเองเลยนะ ว่าเนี่ยเฮ้ยหนูผ่านมาแล้วเนี่ยเอ้ยพี่เป็นยังไงบ้างบางทีทักหากันเนี่ยโอ้ก็ดีใจนะครับที่ช่วยเหลือกันเองได้ นะครับ ผมพยายามแล้วแต่ละวันเนี่ยพยายามแล้วมันก็ ไม่ได้ จ <laughs> ริงๆ คือตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ย เราต้องมาคุยกัน2รอบเนี่ยก็ยังทำไม่ได้ คือวันหนึ่งอาจจะลงคลิป2ครั้งก็ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้ จริงๆคือถ้าคิดมันก็แค่เราคิดมันก็ดีใจแล้วนะครับอย่างน้อยๆเฮ้ยเราคิดที่จะทำเว้ยเฮ้ยแต่มันทำไม่ได้เว้ย แต่ยังไงก็ จะพยายามทำต่อนะครับทำต่อไป นะครับบางทีเราเหนื่อยจากการงานมาอย่างเงี้ยเอ้ยโหบางคอมเมนต์นี่ก็โอ้โห ดีมันเป็นกำลังใจกันนะพี่ นะครับที่ได้ทำแล้วมันก็โอเคอ่ะไม่กู้แต่ชอบฟังและติดตามคุณยุทธโอ้ขอบคุณมากครับพี่รัตนาพรนะครับ นะขอบคุณมากครับเนาะ ไม่ได้กู้แต่ก็มาฟังเตือนภัยไว้นะพี่เนาะนะครับเผื่อญาติเราโดนเผื่อลูกหลานเราโดนเราจะได้ไป ช่วยเหลือเขาได้แล้วก็ ไปให้ความรู้เขาได้นะครับ นะ พี่วลินดานะครับ สวัสดีค่ะบีทุกแอปมาได้ประมาณ3อาทิตย์แล้วค่ะยอดที่ได้มาเนี่ย 10,000 บาทค่ะตอนนี้ไม่มีโทรมาเลยค่ะสบายสบาย แอปอะไรบ้างครับ พี่วลินดาแอปอะไรบ้างครับเดี๋ยวคอมเมนต์บอกหน่อยครับเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะได้รู้ด้วยเดี๋ยวผมจะพูดบอกเองเผื่อมันตรงกับเพื่อนๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆเขาจะได้มีกำลังใจขึ้นมาว่าเฮ้ย3อาทิตย์แล้วเหรอไม่มีโทรมาเลยเฮ้ยจริงเหรอใช่ไหม นะครับ พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับพี่มีประโยชน์ใช่ครับมีประโยชน์มากๆนะครับที่โดนกันเนี่ย เพราะเราโดนก่อนไงเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเขาเป็นอย่างเราเพราะเราเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเขาดีอ่ะ ผมโดนมาก่อนเนี่ย อะไรวะไอชิบหายแม่งโทรหาคนอื่นโอ้โห แม่งท้ออ่ะ ทำงานไม่เป็นอันทำงานอ่ะอะไรวะเนี่ยต้องมาคอยรับโทรศัพท์มาคอยตอบคำถามพวกซัพพลายเออร์พวกลูกค้าเฮ้ยพี่เอาชื่อหนูไปค้ำเหรออะไรโอ้ไม่ใช่อย่างนั้น คือพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับมันแฮ็กข้อมูลผม นะฮะ คือยังไงอ่ะคือเราต้องอธิบายหมดอ่ะคือผมเข้าใจความรู้สึกของแต่ละคนเลยเนี่ย นะครับว่ามันเป็นแบบไหน นะครับว่าไอการที่กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับแล้วแม่งแบบรู้สึกจะอ้วกอ่ะ เหมือนมันไม่ได้พักผ่อนอ่ะพูดง่ายๆอ่ะใครที่จะอ้วกหรืออาเจียนเนี่ยคือการพักผ่อนไม่เพียงพอผมเคยแล้ว จริงๆมันเครียดมันคิดอยู่อย่างนั้นอ่ะ กินแต่น้ำอ่ะ กินแต่น้ำน้ำหนักลดเนี่ยจริงๆนะ5 โลอ่ะ หลายๆคนเนี่ยถึง5 โล คนที่คุยกับผมเรื่องน้ำหนักลดอ่ะไม่ต้องสืบเลย บานเยอะ นะครับนับคนนับจำนวนไม่ได้อ่ะนะครับ เนี่ยถ้าเป็นพันๆคนแล้วอ่ะ นะครับว่าไอ้เรื่องพวกนี้นะ สภาพจิตใจอ่ะถ้าแย่นะสภาพร่างกายตามเลยจริงๆพอสภาพจิตใจแย่สภาพร่างกายก็แย่ตามทีเนี้ยแหละหน้าที่การงานตามมาเลยงานเนี้ยจริง ไม่มีกระจิตกระใจทำงานหรอกจริง หนักกันหมด คุณยุทธคะหนูเผลอไปกดสมัครต้องส่ง ภายในวันที่26หนูคิดว่าจะบิดค่ะ ถ้าคืนมันก็ทวงทั้งต้นทั้งดอกถ้าคืนตั้งแต่ต้นคงไม่ยอม แต่งั้นไม่ต้องคืน คืนแต่ต้นน่ะมันก็โดนอยู่ดี โดนอยู่ดี จริงๆโดนอยู่ดีไม่ต้องสืบเลยของจริง พี่หนุมานสวัสดีครับนะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโอเคครับนะเข้ามาทักทายกันนะฮะ พี่ธนพลพี่ครับตอนนี้มันโทรมาทั้งวันเลยครับผมต้องทำไงบ้างแนะนำหน่อยครับ คือ อธิบายให้คนรอบข้างก่อนนะครับ อธิบายให้คนรอบข้างก่อนเผื่อมันโทรหาคนอื่นอยู่แล้ว นะครับว่าไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะมันแฮกข้อมูลนะ ไปดูข่าวได้เลยนะครับตามข่าวสารเลยนะครับในโลกโซเชียลมีเตือนภัยกันหมดนะครับแต่อย่าไปดูไอ้ช่องที่มันแบบมันนำเสนอแบบเนี่ยกู้ได้ง่ายนะกู้ได้ไวนะ5 นาทีก็ได้เงินมาแล้วทุย กูพยายามจะให้ลดลงไอ้ทางนู้นเสือกให้เพิ่มขึ้น ต้องการอะไรอะ ยอดวิวหรือไงยอดติดตามหรือไงพอเขาโดนขึ้นมาล่ะมันช่วยอะไรเขาได้อะ ไม่ตอบคำถามไม่อะไรทั้งนั้น ช่วยอะไรเขาได้อะ จริงๆต้องมาช่วยตัวเอง จริงๆ นะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อประมาณสัก 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มเนี่ยแหละครับนะขอกินข้าวก่อนนะครับเราได้เจอกันแน่นอนเพราะว่าถ้าผมคุยเรื่องนี้นะยาว ไม่จบหรอกจริงๆเวลาอารมณ์ขึ้นนี่ลงยากนะครับลงยากมากไอ้เรื่องพวกนี้ นะครับไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดี ไอ้สิ่งที่ เราพยายามป้องกันกันแล้วอยู่ดีๆนี่ แหม จัดแล้วครับบิดเต็มเลยครับรวมยอด 50,000 เหลือใช้ครับนะคุณวิษณุนะครับผมคุณจักริดผมต้องไปลงบันทึกประจำวันไหมครับ ต้องถามพี่จักริดก่อนว่า พี่ การลง การไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเนี่ยมันจะได้ใบอันนี้มาใช่ไหม คือพี่มีปัญหาในส่วนไหน นะครับ เพื่อรอบข้างไม่เข้าใจเราหรือเราอธิบายไปแล้วเนี่ยญาติพี่น้องไม่เข้าใจหรือ เพื่อนๆที่ทำงานหรือเจ้านาย นะครับอันเนี้ยพี่จักริดสามารถไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันได้แล้วเอาใบนั้นมาเนี่ย ไปให้เขาดูนะครับว่าตัวเราเนี่ยเฮ้ย แสดงความบริสุทธิ์ใจนะ ว่าเราเนี่ยเฮ้ยโดนแฮ็กข้อมูลมือถือนะเราไม่ได้เอาชื่อคนอื่นไปค้ำประกันตามที่มันบอกตามที่มันข่มขู่นะครับ อันเนี้ยสมควรที่จะ พึ่งใบอันเนี้ยบันทึกประจำวัน แต่ก็มีหลายคนที่เขาไม่สนใจ คือเขาสามารถแก้ปัญหาตัวเองได้ เขาสามารถที่จะไม่ต้องไปแจ้งความก็ได้คือเขาไม่สน กูปิดเครื่องบางทีกูเปลี่ยนเบอร์อันนี้คือการหักดิบนะครับแต่บางคน ไม่ต้องการปิดเครื่องเดี๋ยวมันจะวุ่นวายคือหมายถึงว่าญาติพี่น้องเนี่ย จะโทรมาหาเราว่าโดนไอ้พวกเนี้ยโทรข่มขู่ว่าชื่อกูเนี่ยไปค้ำประกันอย่างนู้นอย่างนี้ เพื่อเราอธิบายนะครับคนที่ไม่เปลี่ยนเบอร์คือรอญาติพี่น้องรอเพื่อนๆ แต่ละคนเนี่ยโทรมาเพราะจำเบอร์เราได้เราถึงจะอธิบายเขาได้ นะครับ คือมันมีหลายวิธีนะครับ แต่ต้องหยุดจ่ายก่อนนะครับแล้วไอ้เรื่องการประจานเนี่ยก็มีถามมาเยอะเหมือนกันนะครับคือมันห้ามมันไม่ได้หรอกแต่เราสามารถป้องกันได้ คือมันอาจจะไม่เต็มร้อยแต่เราต้องทำ นะครับ ที่หลายคนบอกว่าโอ้ยพี่ยุทธมันยังโทรตามได้อยู่มันจะยังประจานได้อยู่ เอานะ ไอ้นั่นมันเป็นทางของมันนะครับ คือเราพยายามเต็มที่แล้วเรา ติดเราตั้งค่าเฟซเป็นส่วนตัวไลน์เป็นส่วนตัว แล้วก็เข้าไป เขาเรียกว่าไงอ่ะเข้าไปตั้งค่าปฏิเสธการเข้าถึง คือเราทำทุกๆอย่างแล้ว แต่ถ้า มันยังได้ผลแค่น้อยนิด แล้วเราจะทำไง จะทำไงอ่ะ คือเราไม่มีทางเลือกแล้ว นะครับ แต่ที่ทำมาแล้วเนี่ยคือมันได้ผลหรือไม่ได้ผลอะไรเนี่ย ทำไปก่อนอย่าอยู่เฉยๆแล้ว ไม่ใช่ช่วงที่ทำแบบนี้ไม่ใช่ไปจ่ายขยายเวลามันล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ นะครับมันไม่มีประโยชน์ ถ้าทำการป้องกันแล้วเรายังจะกลัวยังไปจ่ายขยายเวลา ยังไปจ่ายต้นขอต้นก่อนได้ไหม ไม่ต้องเลย จะไปจ่ายต้นเพื่อ มันค่าเท่ากัน คุณจ่ายต้นไปมันก็โทรอยู่ดี ด่า ข่มขู่คนอื่นอยู่ดีต้องจ่ายดอกมัน แต่ถ้าเราไม่จ่ายก็ค่าเท่าเดิม มันก็โทรทวงเหมือนเดิม นะครับเหมือนหลายๆคนที่เขาบิดนั่นแหละคำพูดที่ว่าบิดคือไม่จ่ายเนี่ยก่อนที่จะบิดเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเขาเอามากันหมด นะครับเอามากันหมด อันนี้คือผมพูดในการแชร์ประสบการณ์นะครับ นะถ้าจะไปพูดแบบตะบี้ตะบันเนี่ย มันไม่ดี ในช่องโซเชียลแบบนี้นะครับนี่คือประสบการณ์ของหลายๆท่าน บางคนโดนไปหลักแสนละแสนสองแสนแล้ว นะครับมันให้กู้ต่อรวบหมดเลย ได้มา 5-6 หมื่นก็ยังดี เอาก็ยังดี ก็ยังดี นะครับดีกว่าไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย นะครับ หลายๆคนก็โดนมาทางไลน์บ้างทางไลน์นี่ก็ตัวหนัก นะเราคุยกันหลายรอบแล้ว นะครับคุยหลายรอบแล้ว ทางไลน์เนี่ยโหยื่นข้อเสนออย่างงู้นอย่างนี้มาเนี่ย มันเป็นจิตวิทยา เราจ่ายแอปไม่ได้อยู่แล้วจ่ายไม่ทันแน่นอนอยู่แล้ว1 อาทิตย์ แอปนี่แหละเหมือนตัวช่วยเลย ตัวช่วยเรา โทรมาบ้างแอดไลน์บ้างให้กู้เท่านี้แต่ต้องจ่ายเป็นรายวัน นะครับยอด 20,000 ยอด 20,000 แต่ให้เราแค่หมื่นกว่าเนี่ย 12,000 13,000 อย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วคุณจ่ายรายวันนะทีละกี่พันกี่พันกี่พันให้ครบ 20,000 ก็โดนหนักเหมือนเดิมนี่คือ จิตวิทยาของมันคือแบบฟอร์มของมันที่จะมาหลอกเรา นะครับกดดันเราต่างๆนานากูจะประจานแล้วนะกูจะลงพื้นที่แล้วนะ เนี่ยวันนี้ทางเพจนะครับผมได้ดูแล้วเนี่ย พี่ผมจะทำยังไงดีเนี่ย ตังค์ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย 15,000แต่ผมจะเอาแค่ 2,000 นะพี่แต่ผมไม่เอา 15,000 นะ ผมจะเอาแค่ 2,000 นะมีน้องคนหนึ่งนะ ผมได้บอกไปแล้วแหละวิธีแก้ไขทำไงอะพี่ อ๋อน้อง 15,000 นี่ยังไม่ได้ตังค์ใช่ไหมแล้วไงน้องจะยกเลิกผมจะเอาแค่ 2,000 ใช่ไหมน้องทำไงต่อ ผมยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลยพี่ผมไม่มีเงิน ไม่มีเงินอะไรอ่ะอ๋อเขาจะให้ผมเนี่ยจ่าย 30% เลยนะจ่าย 30% ของ 15,000 นะครับผม อ้าวเอาแล้วสิ จะยกเลิกต้องจ่าย 30% ทำไงผมไม่มีเงินเนี่ยพี่ อ้าวทีนี้มันก็ข่มขู่มานะครับ ผมบันทึกรูปไว้หมดแล้วนะน้องเขาแคปมาให้ดูหมดเลยนะครับ ในรูปโปรไฟล์อะไรเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ปีกนกสีเหลืองทองอะไรไม่รู้ นะครับหน้าตายังไม่เห็นเลยนะครับคุณจะไปจ่ายโอนเงินโดยที่ไม่เห็นหน้ากันเลยเหรอ เฮ้ยลองคิดดูดิ จะไปเสียเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นโดยที่ไม่เจอหน้าเจอตาไม่เห็นหน้าไม่วิดีโอคอลไม่อะไรเลยเหรอ เฮ้ยมันจะง่ายเกินไป นะครับมันง่ายเกินไป ไม่เอาดิไม่เอาดิ เปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนตัวเราเองใหม่เฮ้ยเดี๋ยวโดนนะเว้ย จริงๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวโดนนะเว้ย ต้องระวังไว้นะครับ แล้วเนี่ยผมก็บอกน้องไปอ๋อบล็อกไลน์ไปนะครับ บล็อกไลน์ บล็อกเลยไม่ต้องรับสาย แต่อย่างแรกห้ามโอนเงินนะ จะกี่บาทก็แล้วแต่ห้ามโอนดีนะไม่โดนค่าเอกสารค่าอะไรด้วย ไม่รู้ผมอ่านข้างบนด้วยหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าโดนค่าเอกสารด้วยหรือเปล่าพอดีผมไปจับใจความอยู่ข้างล่างแล้วไงนะครับข้อความอยู่ข้างล่างแล้วอันนี้คือผู้ติดตามทางเพจนะครับนะผมเข้าไปอ่านในแชทเพจวันนี้ นะครับบล็อกไลน์ไปดิ แล้วมันจะตามผมมา มันจะมาตามอะไรอ่ะ เราไม่ได้ตังอะไรสักบาทแล้วมันก็หายไปเองเหมือนคนอื่นนั่นแหละหายไปเอง จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้หายไปเองเลย นะครับ โอ้โห อย่าเสียเงินง่ายๆนะผมบอกเลยอย่าเสียเงินง่ายๆนะครับ นะในยุคนี้นะฮะแทบจะตายหาด้วยโรคนี้ก็จะตายกันอยู่แล้วนะครับโควิดเนี่ยเศรษฐกิจก็จะตายอยู่แล้วยังโหยังมาโดนไอ้พวกมิจฉาชีพมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม นะครับ เงินทองเราเสียดายนะแต่ละวันเนี่ยเราต้องใช้กี่บาทอะคิดดูดิแล้วมาโดนง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ นะครับ อย่ามาโดนง่ายๆนะครับ ดูลูกหลานเราต้องเรียนหนังสือนะครับต้องค่าใช้จ่ายต้องใช้เนี่ยวันต่อวันเนี่ยเอาตัวคุณเองเนี่ยคุณใช้กี่บาทนะวันต่อวันเนี่ยนะครับ ตัวผมเนี่ยนะ100-200เนี่ยมีแน่นอน100-200นี่มีแน่นอนเฉพาะตัวคนเดียวคิดดูแล้วถ้าครอบครัวเราอะเมียเราอะลูกเราอีกอะพ่อเราอะ ญาติพี่น้องเราล่ะถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ คิดใหม่ คนไหนที่ท้อนะ เลิกท้อได้เลยถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคุณต้องรับผิดชอบ ครอบครัวเนี่ย แล้วถ้าคุณยังท้อยังเครียดยังจิตตกอยู่ แล้วคนอื่นเขาจะอยู่ยังไง แล้วคนอื่นเขาจะอยู่ยังไงกล้าตัดสินใจ คุณต้องกล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขตัวเองให้ได้ นะครับ คือหลายๆคนที่ผมคุยเนี่ยเขาไม่กล้าตัดสินใจเอาแล้วทำไงอ่ะจะหาจ่ายเหรอ จะจ่ายไปถึงไหนอ่ะ จ่ายจนต้องกรีดเลือดกรีดเนื้อให้เลยนะหรือไง มันไม่ใช่ นะครับนะพิจารณาดีๆนะครับวิเคราะห์ดีๆนะครับ ว่าเราเนี่ย เราต้องดูแลครอบครัวแล้วเนี่ยแล้วไอ้เรื่องเงินเงินทองทองพวกนี้นะแล้วไปเจอไอ้พวก มิจฉาชีพกิ๊กก๊อกแค่นี้เหรอกระจอกมากเลย นะจะมาหลอกเอาเงินมันไม่ใช่มันไม่ใช่ จริง โอเคครับก็20นาที21นาทีแล้วเดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับนะ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่ม โดยประมาณนะครับโดยประมาณอาจจะเลื่อมๆนะครับนะเดี๋ยวขอกินข้าวกินปลาก่อนนะครับตอนนี้ก็ติดธุระนะครับ ต้องไปรับท่านประธาน กลับเองไม่ได้ ท่านประธานกลับเองไม่ได้นะครับทำงานกลับเองไม่ได้ แรกๆกลับเองได้อยู่คนเดียวกลับเองได้ นะพอมาอยู่ด้วยกันกลับเองไม่ได้แล้ว เป็นเหมือนกันผู้ชายทุกคนเป็นเหมือนกัน จ <laughs> ริงๆ ก็โอเคครับนะขอบคุณหลายๆคนนะครับที่เข้ามาแบบแวบๆก็มีความสุขแล้วจริงๆเข้ามาคุยกันน่ะมีความสุขแล้วผมบอกเลย ทั้งคนใหม่คนเก่าเนี่ยโอ้โห คนเก่าเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากๆนะครับเขายังติดตามผมตั้งแต่ในช่วงอยู่ร้อยซับนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ถึงเท่าไหร่ไม่รู้ ครับยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ แต่ก็หลักหมื่นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะสู้ๆกันไปนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มนี่แหละอาจจะเลื่อมเป็น 3 ทุ่ม 15หน่อยนะถ้าใครยังไม่นอนนะเพราะว่าผมก็ต้องการคนที่เลิกโอเหมือนกัน บางคนเนี่ยทำโออ่ะเขาเลิก 2 ทุ่มนะครับกว่าเขาจะทำอะไรเสร็จสับหาซื้อกับข้าวนะครับ 2 ทุ่มกว่าเนี่ยเขาก็อยู่ห้องแล้วนะครับได้ดูมือถือนะครับก็ได้เจอกันอีก อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับค่ำคืนนี้แหละโอเคครับ